สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการความจริงวันนี้เป็นความจริงประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน ท่านจะเห็นว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรามาแปลกหน้าคนหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า แว่นตาหายไปไหน ไม่มีแว่นตา เราก็ได้ทีมเดิมกลับเข้ามาตามคำเชิญนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องสำคัญและมีเรื่องที่ผูกพันกันอยู่ แต่ว่าก่อนที่จะไปสู่เรื่องนั้นเนี่ยเท้าความกันถึงเรื่องเมื่อวาน ตอนที่เล่าให้ฟังว่า คุณสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีของเราซึ่งกำลังอยู่ในภาวะเจ็บป่วยเดินทางไปถึงสหรัฐได้รับการต้อนรับจากพันธมิตร ก็สามสี่คนเท่านั้นแหละครับ ที่สหรัฐแต่ต้อนรับอย่างไรก็เล่าให้ฟังกันไปแล้ว ปัญหาวันนี้จึงอยากจะถามท่านผู้ชม กติกายังไงต้องฟังจากคุณจตุพร
ครับก็คือว่าเราเองไม่ได้ถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมานานพอสมควร วันนี้มีคำถามอยู่ว่า ควรประณามพันธมิตรที่กระทำต่อนายสมัครหรือไม่ ควรประณามกดหนึ่ง ไม่ควรประณามกดสอง ถามอีกถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ควรประณามกลุ่มพันธมิตรที่กระทำต่อนายสมัครหรือไม่ ควรประณามพันธมิตรกดหนึ่งไม่ควรประณามกดสองครับ
ลองแสดงความคิดความเห็นกันมาดูนะครับเพื่อว่าพวกผมจะได้รู้จิตใจ ของท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเรา ได้รับจดหมาย เป็นแฟกซ์ ส่งมาจากต่างประเทศ เป็นลายมือเขียน เห็นลายมือก็จำได้จำได้ตั้งแต่ผมอายุยังยี่สิบห้า ยี่สิบหก ลายมือนี้เป็นลายมือที่เขียนบทความส่งหนังสือพิมพ์สยามรัฐ ผมเป็นคนวิ่งไปรับต้นฉบับ ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ แล้วก็ลายมือนี้ก็มาเขียนถึงพวกผมในวันนี้ นี่คือลายมือของท่านสมัครสุนทรเวช อดีตนายกรัฐมนตรี คือได้ประสบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน แล้วท่านก็มีจดหมาย โดยส่งเป็นแฟกซ์มาให้พวกเราตอนหัวค่ำวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นจะขอถือโอกาสนี้ อ่านจดหมายฉบับนี้ให้พี่น้องคนไทยที่ชมรายการได้โปรดฟังทั่วกัน แต่เป็นลายมือเขียนแล้วส่งมาโดยแฟกซ์ เพราะฉะนั้นบางทีผมก็อาจจะอ่านแล้วมันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง ก็วานผู้ชำนาญการภาษาอังกฤษทั้งสองคนที่นั่งอยู่ทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วยช่วยแก้ไขให้ถูกต้อง
ครับ
ซึ่งทั้งๆที่เขียนมาเป็นภาษาไทยเนี่ย
ครับให้คุณณัฐวุฒิดูภาษาจีนแล้วกันผมจะดูภาษาอังกฤษครับครับ
เอานะฮะ ก็จะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า เรียนท่านผู้ดำเนินรายการความจริงวันนี้ที่นับถือ นับตั้งแต่ที่ผมพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบเรื่องบ้านเมืองไปแล้ว ผมก็ไม่พยายามที่จะแสดงความคิดความเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบ้านการเมือง โดยเมื่อเดือนเศษๆที่ผ่านมาผมต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทางเมืองไทย และเมื่ออาการค่อยทุเลาลงแล้วหมอทางเมืองไทยก็ตกลงกับหมอทาง สหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ให้ผมเดินทางมารักษาตัวเพื่อให้อาการโรคที่เป็นอยู่หายเสร็จเด็ดขาด เมื่อตอนที่ผมอยู่เมืองไทยคนอย่างผมก็ไปไหนมาไหนโดยไม่เคยเจอใครๆที่จะมาแสดงอาการด่าทอว่ากล่าวผมตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผมทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองอยู่ ผมมาถึงเมืองฮุสตัน เมื่อเย็นวันที่ห้าพฤศจิกายนมีคนไทย สามสี่ คน มายกป้ายด่าทอผมด้วยถ้อยคำหยาบคาย กล่าวหาว่าผมเป็นไอ้คนขายชาติและบอกว่า กรรมเวรไม่ต้องรอชาติหน้า ป้ายจึง ถือป้ายตั้งแต่ผมลงจากเครื่อง ที่ผมเดินทางไปกับคนสามคนพ่อแม่ลูก กับญาติสนิทอีกสองคนรวมเป็นห้าคน เข้าลิฟต์มันก็ถือป้ายเข้ามายืนอยู่ในลิฟต์ด้วย ออกไปรอเอากระเป๋าก็วิ่งเที่ยวชูป้ายเที่ยวถ่ายรูป ถ่ายดักหน้าดักหลังปากก็ตะโกนด้วยถ้อยคำเหมือนกับผมเป็นอาชญากรตัวสำคัญ ที่ทำลายบ้านเมืองมา ออกมายืนรอรถ จากข้างนอกประตูก็ออกมาเที่ยววิ่งชูป้ายวิ่งข้ามฟากถนนไปมาแล้ว ไอ้เจ้าผู้ชายก็มายืนตะโกนด่าว่าอยู่ข้างรถที่ผมขึ้นไปนั่ง ว่าผมเป็น โจรขายชาติโจรขายชาติโจรขายชาติตะโกนอยู่อย่างนี้เหมือนกับเจ็บแค้นใจแทนพี่น้องคนไทย ที่
ทั้งชาติทำนองนั้น
ทั้งชาติทำนองนั้น
ทำนองนั้น
ครับ
ตลอดระยะเวลาที่สามสี่คนที่วิ่งแสดงกิริยาอย่างที่ว่ากันผมไม่ได้แสดงกิริยาตอบโต้ให้อะไรเพราะแม้แต่หัวหน้าของเจ้าสามสี่คนที่มาแสดงกันนั้น ผมก็ว่าไม่อยากมองหรืออยากจดจำผมคิดอยู่ในใจเพียงแต่ว่าเมื่อผมมีโอกาส นั่งเขียนหนังสือผมก็จะคิดจะเขียนมาถึงผู้จัดรายการความจริงวันนี้ เพื่อบอกความจริงให้พวกที่เขามาแสดง กิริยาอย่างที่ว่าโดยที่คนพวกนี้ถ้าไม่เคยรู้หรือแกล้งไม่รู้เลยก็
ว่าใครเป็นใคร
ว่าใครเป็นใคร เช่นคนอย่างผมได้ทำอะไรให้บ้านเมือง ตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผมอยู่ในหน้าที่ ผมอยากจะบอกให้คนอย่าง ให้ว่า คนอย่างผมนายสมัครสุนทรเวชนั้นเป็นนักการเมืองที่ไม่เคยแม้แต่จะคิดเรื่องเอาชาติบ้านเมือง ไปขายให้กับใครที่ไหน
ตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
ครับ
ผมนี่แหละเป็นคนที่มีโอกาสทำหน้าที่เป็นคนกอบกู้สถานการณ์ของบ้านเมืองที่เกิดความเสียหายขึ้นภายหลังจากการยึดอำนาจการปกครอง เป็นเวลาปีครึ่ง ผมเป็นหัวหน้า คณะผู้
ผู้คน
ผู้คน
ผู้คนที่เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมือง อย่างถูกต้องตามตัวบทกฎหมาย ตลอดระยะเวลาที่ผมทำหน้าที่ทุกอย่างอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเพื่อกอบกู้สถานะของความเป็นชาติที่อยู่ในสังคมโลก ที่ประเทศทั้งโลก เขา หันกลับมาร่วมมือกันในกิจการต่างๆจนเกือบเป็นปกตินั้นผมต้องทำงานหนักเพียงไร ผมเป็นคนที่ทำหน้าที่รักษาพระศาสนาตั้งแต่
ตั้งแต่ก่อนแต่ไร
ก่อนแต่ไร
ครับ
จนเมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ยิ่งทำหน้าที่ปกป้องดูแลและส่งเสริมพระศาสนา ที่คนไทยร้อยละเก้าสิบห้าของบ้านเมืองเรานับถือ ในความเป็นคนไทย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความ
จงรักภักดี
จงรักภักดีและมีความเคารพเทิดทูนในสถาบันสูงสุดของบ้านเมืองมาตลอด
ชีวิต
ซึ่ง มาตลอดชีวิต โดยไม่ต้องไปประกาศให้ใครในบ้านในเมืองรู้ เพราะทั้งๆที่ว่าผมและวงตระกูลของผมที่สืบย้อนขึ้นไปถึงสองชั่วคน ได้สนองงาน
ถวายพระ
ถวายพระราชวงศ์จักรี ทั้งคุณตาคุณลุงคุณพ่อและคุณอาของผม โดยเมื่อถึงยุคของผมผมก็ได้สนอง งานถวายทุกวาระที่ ได้รับหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารบ้านเมือง อยากให้รู้ด้วยว่าแม้ผมจะทำหน้าที่เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแม้จะเป็นเวลาเพียงเจ็ดเดือน ผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมให้สถาน
ให้สมกับที่
ให้สถาบัน
เอาให้สถาบันที่
ให้สถาบัน
ครับ
<coughs> ที่มีหน้าที่ดูแลความมั่นคงของบ้านเมือง ได้เข้าใจและไม่มีปัญหาที่จะไปทำให้ เกิดความแตกแยก
ใน
ในกองทัพ
กองทัพ
รวมทั้งการให้การสนับสนุนและส่งเสริมกิจการงานของกองทัพเป็นที่เข้าใจและพอใจของทุกฝ่าย ในฐานะที่ประเทศไทยได้ ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มประเทศอาเซียน ผมก็ได้ทำหน้าที่ของผม ในกลุ่มประเทศอาเซียนสิบประเทศ เว้น
กับประเทศคู่
กับประเทศคู่เจรจาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือจีนที่ผมผมมีโอกาสได้พบเจรจา ความกับ
บรรดารัฐมนตรี
บรรดารัฐมนตรีและผู้นำสูงสุด ถึงสามครั้งสามหนจนได้รับ
การ
การ
สนับสนุน
การสนับสนุนเป็นกิจการที่เกี่ยวพันกันเป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญที่ผมได้ทำตลอดระยะเวลาที่ผมเป็นหัวหน้า รับผิดชอบอยู่ คือผมประกาศและยืนยันที่จะรักษาระบอบประชาธิปไตยให้ดำรงคงไว้ในบ้านเมืองโดยไม่ยอมให้มีใครใช้อำนาจแบบอนารยะมาล้มระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มี